วันนี้พาทุกท่านมารีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Audi Q3 และ Mercedes-Benz GLA SUV ไซส์เล็กจากทางฝั่งค่ายเยอรมัน รุ่นไหนจะน่าสนใจกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ราคานะครับ ตัว Audi Q3 นะครับ รหัส 35 TFSI มีทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือตัวธรรมดา TFSI นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,299,000 บาท และตัว S-Line นะครับ ตัวแต่งพิเศษที่มีชุดแต่งรอบคันเนี่ย จะเพิ่มอีก 200,000 บาท เป็น 2,499,000 บาท และเป็นรถนำเข้าแบบ CBU ทั้งคันนะครับ ในส่วนของ Mercedes-Benz GLA นะครับ มีรุ่นย่อยเดียวก็คือ GLA 200 AMG Dynamic ราคาอยู่ที่ 2,399,000 บาท เป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ ถือว่าราคา 2 รุ่นนี้ใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยนะครับ แต่ทางฝั่ง Audi จะมีตัว Q3 Sportback นะครับ ซึ่งเป็นหลังคาคล้ายๆคูเป้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,649,000 บาทนะครับ ซึ่งทางฝั่ง Mercedes-Benz ไม่ได้มีออกรุ่นย่อยที่เป็นตัวถังคูเป้ออกมานะครับ ในเรื่องที่2นะครับ เรื่องมิติตัวรถ ความยาวของเจ้า Audi Q3 นะครับอยู่ที่ 4,485 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,856 มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ 1,585 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว Mercedes-Benz GLA นะครับ Mercedes-Benz จะมีความกว้างและความยาวสั้นกว่าตัว Q3 นะครับ ก็คือความยาวจะอยู่ที่ 4,436 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,849 มิลลิเมตรนะครับ แต่ตัวความสูงจะสูงกว่านะครับ จะอยู่ที่ 1,605 มิลลิเมตรนั่นเอง ในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ Audi Q3 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 4 สูบแถวเรียงนะครับ ขนาด 1.4 ลิตร พ่วงเทอร์โบ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 6 จังหวะ แล้วเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz GLA นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง รหัส M282 นะครับ เครื่องอยู่ที่ 1.3 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับ ซึ่งมากกว่าตัว Audi Q3 อยู่ 13 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งมีแรงบิดเท่ากันนะครับ จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 7 จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ในส่วนเรื่องของดีไซน์และออปชันต่างๆนะครับ Audi Q3 นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ในทุกๆรุ่นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับ รองรับด้วยเส้นสายด้านข้างที่มีความเรียบหรูของ Audi นะครับล้ออลลอยมาให้ขนาด 19 นิ้วนะครับ พร้อมยาง 235 50 R19 นะครับสำหรับรุ่นที่เป็นออปชันพิเศษ S-Line นะครับ ก็จะมีการเพิ่มสเกิร์ตด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็trim การตกแต่งกระจังหน้าที่ไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ ในส่วนของการดีไซน์ของ Mercedes-Benz GLA นะครับ ตัวใหม่นี้มีการดีไซน์ให้รถดูใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ ดูภูมิฐานมากขึ้น แต่ก็ยังคงความสปอร์ตไว้อยู่นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า LED High Performance นะครับ เส้นสายด้านข้างตัวรถยังใช้เส้นสายตัวเดิมนะครับ เหมือนกับ GLA ตัวก่อนนะครับ ดีไซน์ด้านหลังดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับ ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากไฟท้ายด้านหลังที่มาแบบ LED นะครับ ยังมาพร้อมกับท่อไอเสียปลายคู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ Audi Q3 ไม่ได้ให้มานะครับ ล้ออลอยมาเป็นแบบ AMG 5 ก้านคู่นะครับ ขนาด 19 นิ้ว มาพร้อมกับยางรันแฟตขนาด 235 50 R19 มาในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายใน Audi Q3 นะครับ มีการดีไซน์ที่ใหม่หมดแล้วนะครับ เหมือนกับ Audi Q8 ตัวใหญ่เลยนะครับ หรือว่าตัว Audi รุ่นใหม่ๆทุกรุ่นนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดบริเวณแผงหน้าปัดนะครับ เป็น Virtual Cockpit นะครับ ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ สามารถแสดงผล Navigator ได้ แล้วก็ตัวมาตรวัดความเร็ว แล้วก็มาตรวัดรอบได้ด้วยนะครับในส่วนของหน้าจอกลางนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8.8 นิ้วนะครับ มีการหันเข้าสู่ตัวผู้ขับมากยิ่งขึ้นนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับ ลำโพงมีให้มาทั้งหมด 6 ตำแหน่งเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บริเวณพื้นที่คอนโซลก็มีการตกแต่ง trim ลายอลูมิเนียมนะครับ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับ ที่เพิ่มการสร้างบรรยากาศให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของการดีไซน์ภายในของ Mercedes-Benz GLA นะครับ เหมือนกับรุ่น Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆในตลาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น A-Class นะครับ หรือว่ารุ่นใหญ่ๆก็ตาม มาพร้อมกับหน้าจอที่เชื่อมต่อระหว่างตัวมาตรวัดความเร็วนะครับ เชื่อมต่อมาตรงที่เป็นหน้าจอกลางตรงกลางเลยนะครับ ขนาด 10.25 นิ้วนะครับ พร้อมรองรับกับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto นอกจากนั้น Mercedes-Benz ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงแบบ Hey Mercedes ได้ด้วยนะครับ ช่องแอร์ก็มีการใช้เป็นแบบ turbine นะครับ กังหันของเครื่องบินนั่นเองนะครับ และมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ปรับได้ถึง 64 สีนะครับ ถือว่าลงตัวก็มีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยนะครับ ในส่วนของความอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัว Keyless Go มาให้นะครับ นอกจากนั้น Mercedes-Benz ยังมีระบบฟังก์ชันที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจได้นะครับ สามารถเปิดแอร์ทิ้งไว้ได้ แต่ตัว Mercedes-Benz GLA ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับ ซึ่ง Audi Q3 มีมาให้แล้ว สำหรับสีตัวถังภายนอกนะครับ ตัว Audi Q3 มีให้เลือกทั้งหมด 7 สีเลยนะครับ ก็มีทั้งสีขาว Glacier White สีดำ Mystery Black นะครับ สีน้ำเงิน Cosmo Blue Metallic สีเทา Cross Note Grey Metallic และสำหรับตัว S-Line ก็จะมีอีก 3 สีนะครับ ก็คือจะมีสีเทานม สีส้ม และก็สีฟ้านะครับ ในส่วนของสีภายในนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล สีเบจ สีดำ แล้วก็สีเทานะครับ ขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอกนะครับ ในส่วนของ Mercedes-Benz GLA นะครับสีภายนอกให้มาทั้งหมด4สีนะครับเป็นสีพื้นๆมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาว Polar White นะครับสีดำ Cosmo Black สีเงินนะครับ Silver แล้วก็สีเทา Mountain Grey ส่วนสีภายในจะมีให้เลือกแค่สีดำเพียงสีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามีตัวเลือกให้เลือกน้อยกว่าตัว Audi Q3 นะครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Audi Q3 และ Mercedes-Benz GLA 200 นะครับ ซึ่งก็เห็นได้ว่าทั้ง 2 ตัวมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนของแต่ละรุ่นนะครับ ตัว Audi ก็จะมีความที่ยูนิคหน่อยนะครับ สามารถเห็นบนท้องถนนได้น้อยกว่า GLA เป็นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวถังที่ Audi มีขนาดใหญ่กว่าตัว Mercedes-Benz GLA นะครับ ถึงแม้ว่า GLA จะมีการขยายตัวถังมามากกว่าตัวเก่าแล้วก็ตาม นอกจากนั้น Audi ยังมีทางเลือกให้สามารถไปเลือกรุ่น Audi Q3 Sportback ได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวถังที่เป็นคูเป้นะครับ แต่ Mercedes-Benz ไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะชอบการดีไซน์ การขับขี่ของรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะทั้งสองรุ่นก็มีราคาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมได้สรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ